ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่โคราชนะครับ ก็ก่อนถึงโคราชประมาณ 2 กิโลนะครับของเต็มหลังรถเลยนะครับ <laughs> เพราะเราจะเดินทางไปนะครับ เราจะไป เรื่อยๆนะครับค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับ <laughs> ชีวิตนี่3แอดนะครับลุยนะครับ พักยกอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับส่วนรถเยอะขนาดไหนนะครับ หรือว่ารถติดขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่า ประตูสู่อีสานเนี่ยคนเยอะขนาดไหนครับปั๊มปตทมาดูกันเลยครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ปั๊มปตทโคราชนะครับ เรามาดูกันว่าวันหยุดปีนี้นะครับ ว่า รถจะเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ วันแรกนะครับ คือวันที่ 25 วันนี้รถก็ยังนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่า เยอะไหมนะครับ ก็รถก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ก็รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ที่รถติดมากนะครับเผื่อหลายคนที่ กำลังเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ตรงนี้เป็นประตูสู่อีสานนะครับ ที่โคราชนะครับ ดูรถนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก่อนถึงโคราชประมาณ 2 กิโลนะครับ ที่จะมีปั๊มปตทซ้ายมือนะครับ ถ้าเรามาจากฝั่งกบินทร์บุรี นะครับ โอเคเนาะอัปเดต status นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่จะกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับผมก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับสวัสดีครับ